มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย จัดพิธีบวงสรวงองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ศิษย์เก่า บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมพิธี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย
และในปีนี้ มหาวิทยาลัยครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีในการเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชน สถาบันแห่งการให้โอกาสที่เปิดกว้างให้ทุกคนได้เรียนรู้และเติบโต รู้จักการใช้ชีวิต มีความอดทน และปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ถึงวันนี้ รามคำแหงยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีทั้งการเรียนออนไลน์ เรียนออนไซต์ เรียนอย่างอิสระ ให้โอกาสทุกคนได้เรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับปริญญาเอก วันสถาปนาครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีในปีนี้ จึงไม่ใช่แค่วันแห่งความภาคภูมิใจของชาวรามเท่านั้น แต่คือการเตือนใจเราทุกคนให้จำไว้ว่า ความรู้คือพลังแห่งเสรีภาพ พลังที่พ่อขุนมอบให้เราไว้ตั้งแต่วันแรก ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบห้า แห่งความภาคภูมิใจ จากวันก่อตั้งจนถึงวันนี้ มหาวิทยาลัยยืนหยัดในการเป็นพื้นที่แห่งโอกาส ที่มอบความรู้ ความหวัง และความสำเร็จให้กับทุกคนเสมอ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จสร้างได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ต่างรื่นรม ร่มเย็นเด่นพระนาม เลือดน้ำเงินทองของรามสัมพันธ์จิตใจ เมื่อสุขสม ชื่นชมสมฤทัย ต่างสามัคคี มีไมตรีเหลือขนา โอ้องค์พ่อคุณ ประเสริฐเลิศล้ำค่า ศูนย์รวมชีวา ประชาชาวราม เพื่อเป็นสีแห่งแคว้นทั่วคาม สมญานามพ่อขุนรามนามขจร